สวัสดีครับท่านผู้ชม พ้อกันอีกหนึ่งคลิปนะครับเนาะคลิปนี้สร้างเต่าค่ะ จะไปตามโค้งสุดท้ายนะครับเนาะของปู่ร่มโพธิ์นะครับ ตัวเลขปู่ร่มโพธิ์จะเปลี่ยนบอในโค้งสุดท้ายนี้นะครับเนาะเดี๋ยวสร้างเต่าค่ะจะโทรไปถามปู่นะครับ เป็นแนวทางของปู่ร่มโพธิ์กันนะครับเนาะท่านผู้ชมเขามารับชมแล้วนะครับเนาะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ของท่านผู้ชมก็จะเป็นกำลังใจกับสร้างเต่านะครับเนาะที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งนะครับเนาะ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปนะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปโทรไปถามปู่ร่มโพธิ์กันเนาะครับเนาะว่า ตัวเลขโค้งสุดท้ายนี่จะได้ตัวใดเนาะครับเนาะปู่เพิ่นจะเน้นให้ตัวใดไปครับ
เออทำไมดี
ครับผมเป็นจังไดครับโค้งสุดท้ายปู่ครับ
ครับ
เออตอนนี้ ลงไหอยู่เอาไปละ
ครับผม ครับ
ค่ะ
เออของเราคือเจ้านั่นละ
ครับ
ค่ะ
เอาเป็นเน้นๆเลยปู่เน้น
ขอเน้นๆเด้อค่ะ
ครับ
จะได้สรุปโค้งสุดท้ายนะปู่เนาะ
แต่นี่แต่ว่ามันดีมาให้เฮาก่อนนั่นล่ะนั่น
ค่ะ
ครับผม
นี่นี่จนเหลือตัวเก้าละ
ค่ะ
เออในชุดหน่อยก็นี่ หกสี่หกสาม
หกสี่หกสามครับปู่
เออวิ่งก็วิ่งที่ที่เขา
วิ่งสี่ล่องสามเนาะครับ
แมน
ครับผม
เออชุดหนึ่งก็วิ่งหาที่เขา
ครับ
เออลองสอง
ลองสองครับ
เน้นที่ห้าที่เขา
ครับ
เออ เลขสามตัวเลขสองตัวก็ แต่ที่มีสองหกสองห้า
สองหก
สองหกสองห้านะครับ
สองห้า
แม่น แต่ว่าเลข เลขสามตัวนี่มันไปพ้นกันเลขสองตัวอีกเด้อ
ครับ
ค่ะ ตัวไหนค่ะปู่
อันนี้พ้นกับหกนี่หนึ่งหกสามนี่
อันไหนก็ค่ะ
หนึ่งหกสาม
หนึ่งหกสาม
หนึ่งหกสาม มีมีจุดหน่อยมันก็มีหกสามอยู่นะ
ครับผม
เดี๋ยวสนกันเน้นตัวเก้า
ครับผม
ไอ้สองห้ากับสองหก
ไปกลับบนล่างเนาะครับปู่
เออมันว่าต้องกลับล่างหรอกมันตีคุ้นบนล่างเอาไม่ต้องกลับคุ้นเอา
ครับ ครับผม ล่างบ่ต้องกลับเนาะครับ
ล่างไม่ต้องกลับล่างอย่างเดียว
ครับ ครับผม
เพราะว่ามันก็มันจุดล่างเดียวนะ
ครับ
ค่ะ
อันเลขหานี้มันเป็นเลขหลงเด้อเลขมันเป็นเลขขึ้นกันเด้อ
ครับ
ค่ะ
มันเป็นเลขขึ้นกันเลยจับใจกันจะเป็นตัวตั้งไว้ให้มันมันจะไปกันเลย
ครับผม
ค่ะ
เลขตั้งหลักนี่คือเก่าเนาะครับปู่เลขตั้งหลักบ่เปลี่ยนเนาะครับ
บ่บ่เปลี่ยน
เลขตั้งหลักมีศูนย์มีห้ามีสองเนาะครับปู่ชุดแรก ครับชุดสองมีหนึ่งมีหกมีสามเนาะครับ
แม่น แม่น
ครับผม
บ่เปลี่ยนตามตัวบ่เปลี่ยน
ครับผม
ค่ะแต่ว่ามื้อ
แต่ว่าก็บ่แน่เด้อ
ค่ะ มื้อนี้มาเน้นให้ก็คือ อ่า เลขชุดใหญ่ไปกลับบนล่างนี่ก็คือสองห้าสองหกเนาะค่ะ
แม่น
ค่ะ ส่วนชุดเล็กล่างอย่างเดียวคือหกสี่แล้วก็หกสามถูกต้อง
อัน
ครับ
บ่คะ
แม่น
ล่างบ่ต้องกลับเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเลข
ครับปู
ล่างบ่ต้องกลับ
หาหนึ่งหาหนึ่งเนี่ยมันมันมันมักอยู่ได้หาหนึ่งนะ
ครับ
ค่ะ
บัดเลขสามตัว
มันมักอยู่หาหนึ่งก็
เลขสามตัวคือได้หนึ่งหกสามปู
เดี๋ยวชุดเก่า
เออเป็นสามสาม
ครับชุดเก่า
เออเป็นสามคู่ซะ
นะครับ
ค่ะ เป็นตัวเลขเป็นชุดเก่าแต่ว่ามาเน้นให้ก็คือ
ครับ
แค่นี้เห็นบ่ค่ะปู
แม่น
ค่ะ ปูนิมิตดีบ่ค่ะ
เพราะว่าตัวมันจำเราฮะ
ปูนิมิตดีบ่ค่ะ
อันนี้มีก็ฝันว่าไปเห็นปลาสองตัวเนี่ย
อันนี้ก็ค่ะ
ฝันว่าไปเห็นปลาสองตัว
ป่าสองตัว
ปลาสองตัว
แปดสอง
เออปลาคอเนี่ยสั่นปลาสั่น
ครับ
ค่ะ
วันนี้ลูกอันน้องเขาก็ว่าถามเอาว่าอาจารย์เหนือเนาะเอา
ค่ะ
ครับผม
คันไห้ก็เอาเด้อวะอย่างนี้เนาะเออเขาก็จับมาแต่ว่าดีตีไว้เองจับมาไปคอสองตัวปลาเนี่ยมันก็เป็นปลาเนาะ
ค่ะ
เออเพราะว่าคอเนี่ยมันเป็นอย่างคอมันเป็นหกเป็นเจ็ดเป็นอะไรแบบนี้
ครับ ปลาสองตัวนี่เคยได้ได้เจ็ดสองนะครับปู่
ค่ะ
เออ
ครับ เคยเคยเคยฝันอยู่ เคยฝันว่า
อืม
เห็นปลาสองตัวแล้วปู่แล้วบัดนี้มันมาเจ็ดสองนะครับ
อืม
ครับ
อืม
อันนี้ก็แล้วแต่คนฝันนะครับ
อันนี้ไม่เก็บ
แล้วแต่คนฝัน
คอ
ครับผม
นะคะเพราะว่าลางคนกับฝัน
เออ
ครับ
ปลาเป็นแปด
มันก็คอหนึ่งตีไว้เลย
ครับ
อืมลัทธิคนมันนั่น
ต้องเอฟซีต้องตี
ครับผม
ลัทธิฝันบ่คือกัน
ต้องหลายหลายตัวเลย
ค่ะ
อืมซึ่งมันไม่หันหลังว่าได้บ่ว่าได้เล่าความฝันให้ฟัง
ครับ
ค่ะ
ลืมนะมันออกห้าแปดเจ็ดนั่นน่ะ
ครับ
ค่ะ
มันออกเลขบนน่ะบ่ได้ฟังได้ฟังบ่ได้ว่าฟังฝันว่าอะไรตอนนั้นตอนที่ว่าให้ฟังตอนนี้เด้อ
ค่ะ
เออฝันว่าได้ไปจับปลา
ครับผม
อ่าพวกก้อนเล็กผมออกห้าเจ็ดแปดนะ
ครับ
ค่ะ
บอกทำเลยจับปลาปลาก็มีแต่ปลาขาวแบบนี้
หกเจ็ดแปด
ครับ
ไปอีกห้าหกตัวเออ
แปดหกเจ็ด
โยมเขาก็เลยเอาเขาเลยขอเอาไปต้มแต่ละคอคนนะ
ครับ
ค่ะ
เออต้มขึ้นไปว่าจะไปเทศอยู่คนละสิเนาะ
ครับผม
เอาไปต้มมากินอีกแล้วเนาะ
ครับ
บัดนี้พอเมียกันมาเออก็ฟังอยู่ก็ตีว่าแต่มันตีไปเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะมันก็ตีหาจับว่าวมือหาเนี่ยมันจับเอาตีไปเจ็ดแปดมันออกเจ็ดแปดอยู่
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าหามันเป็นเลขเลขหาเลขหน้าแล้วที่แบบนี้มันเป็นหาแปดเจ็ดแบบนี้
ค่ะ
เอองวดก็
ครับ
ค่ะ
อันนี้ว่าได้เอาไปฟังนะ
ค่ะ กรอกเลขท้ายสามตัวห้า
เออวันนี้ก็เป็น
ครับ
เจ็ดแปด
ปลาสองตัวเป็นปลาคอมันตีเลยเอ๊ะ
ผม ครับ
ค่ะ
จุดต้นเป็นภูเขาเออ
แต่ว่าในสูตรปูงวดวันที่หนึ่งนี่เข่านะครับ
เขาหนึ่งศูนย์
เข่าครับผมเข่าหนึ่งศูนย์ตัวตรงๆเลยนะครับ
เข้าหนึ่งศูนย์
แม่น
ครับงวดนี้ปู่ก็มีความมั่นใจเนาะครับปู่
ก็มันใจคือว่าล่ะ
ครับ ครับ
แต่ว่าเลขว่าเราจับคุยตัวหนึ่งเนอะสองสองตัว
ครับ
ค่ะ
มีมีศูนย์ห้าครับ เนี่ยครับสามหนึ่งไม่ได้จับ
มีศูนย์หากับสามหนึ่งที่ไปจับมาให้เบิ่งในศูนย์เนาะค่ะ
ครับ
เออไม่ได้จับคู่วันนี้นะไม่ได้จับคู่
ครับผม
เล่นก็เลขหาอย่างเดียวก็เลขสองก็เลขหก
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ไม่ได้จับหนึ่งสองตัวแต่ว่าก็เป็นแค่ในทางนอก
ค่ะ
ครับผม
ตอนที่มาคนนี้ครับมันมีห้าไม่ห้ามีศูนย์หน้าศูนย์หลังแบบห้ามีบนนะแต่แล้วแต่มันติดจัดมึงเอา
ค่ะ
อืม
ครับก็ให้ เอฟ ซี เพิ่นพิจารณาเบิ่งเนาะครับ ปู่ชอบก็ตามบ่ชอบก็ปล่อยผ่านเนาะครับ
แม่น
ครับผมก็กราบขอบพระคุณแนวทางดีๆของปู่เด้อครับ
อาจจะเริ่มพร้อมแล้ว
ครับผมสาธุครับ
ค่ะสาธุค่ะ
สาธุครับ
อ่านะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขของปูรมโพนะคะในโค้งสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมเนาะก็คือจังหมดบอกว่าถูกสงวดแต่ว่าเบรกบ่ดังนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับผม ครับ
งวดนี้ก็มาฟันธงยืนยันโค้งสุดท้ายนะคะข้างบนอ่าเลขชุดใหญ่ข้างบน
ครับ
ล่างอ่ะสองชุดนะคะ
ครับผม
สามตัวชุดเดียวนะคะเลขล่างอย่างเดียวบ่ต้องกลับสองคู่นะคะท่านผู้ชมในโค้งสุดท้ายเดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวเลขนำกันเลยค่ะ
ครับ ผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขทั้งเบิดนะครับของปูร่มโพธิ์งวดวันที่
ครับ
สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะครับ อันนี้คือปูไหมาตั้งแต่ตองวดเนาะครับท่านผู้ชม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือโค้งสุดท้ายที่ไหมาเมื่อกี้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะเอามาเปรียบเทียบสู่กันเบิ่งเนาะครับว่าปูบ่ได้ให้มาตัวใดแน่เนาะครับในโค้งสุดท้ายเนาะครับเพราะว่าปูก็คัดออกเอาแต่ตัวเน้นๆมาให้เฮาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ ค่ะอ่าอันนี้ก็จะเป็นชุดแรกนะคะ ก็คือชุดเต็มนะคะท่านผู้ชมจะมีทั้งเลขตั้งหลักนะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะส่วนมากนะคะเลขตั้งหลักนะคะ มันเคยมาน้ำกันนะคะคือจะงวดหกเจ็ดแปดก็มาน้ำกันนะคะท่านผู้ชมงวดที่แล้วหนึ่งศูนย์ก็มา
ครับ ครับ
หนึ่งศูนย์ก็มานำกันเนาะ
น้ำกัน ศูนย์หนึ่งสองงวดที่แล้วนะนะคะท่านผู้ชมงวดนี้ก็มีหนึ่งหกสามกับศูนย์ห้าสองนะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับชุดแรกที่จับออกมานะคะ
ครับ
มันจะมีหกศูนย์ห้าหนึ่งหกสองห้าสองห้าสามหกห้านะคะ
ครับผม
ค่ะแต่ว่าในชุดแรกนะคะจะเน้นไปที่หกสองกับห้าสองนะคะท่านผู้ชมนะคะ วิ่งนะคะวิ่งหาร่องสองนะคะ ในชุดแรกที่ปูไหมาชุดใหญ่นะคะ ส่วนชุดเล็กนะคะก็จะเป็นเลขล่างอย่างเดียวนะคะ ก็จะมีสี่กับสามนะคะ เด่นที่สี่ค่ะ ล่างอย่างเดียวนะคะ มีหกสี่ หกสาม ห้าสี่ แล้วก็ห้าห้านะคะค่ะห้าห้ามาจะไซนะคะท่านผู้ชมห้าห้ามาจากคู่ต่างนะคะ
ครับ
คู่ต่างเขาก็เคยออกนะคะท่านผู้ชมบ่แม่นว่าบ่เคยออกนะคะ ค่ะชุดสามตัวนะคะ มีหนึ่งหกสาม หนึ่งศูนย์ห้านะคะหกศูนย์ห้านะคะท่านผู้ชมเน้นไปที่หนึ่งหกสามนะคะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะมาล่าสุดมื้อนี้นะคะ
นี่โค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
ค่ะ
ผู้เพิ่นก็ให้มาวิ่งที่หาเนาะครับเนาะร่องที่สองอันนี้คือไปได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ
ครับผม
ผู้เพิ่นก็จะได้ไหนที่สองหกสองห้านะครับทางสามตัวก็จะเป็นหนึ่งหกสามนะครับตัวเลขยังบ่เปลี่ยนนะครับเนาะ
ครับ ครับผม
ส่วนวิ่งล่างนะครับวิ่งล่างวิ่งที่สี่นะครับร่องที่สามเนาะ เด่นไปที่หกสี่หกสามนะครับเนาะอันนี้คือปูให้เหรียญล่างอย่างเดียวนะครับเนาะ
ครับ ล่างไม่ต้องกลับสองคู่เน้นๆนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
พิจารณาเอาไว้เป็นแนวทางนะครับ ส่วนหนึ่งหกสามเนาะครับปูเอาจากตัวเด่นที่ให้ตองวดเนาะครับมาไว้ก็คือปูคัดมาแล้วเนาะครับสามตัวตรงๆเนาะหนึ่งหกสามนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเคยมานี่เด้ตรงนี้นะมันเคยมาด้วยกันมาสาม
ครับ
เคยมาน้ำ
ตัว
ครับ
กันเนาะ
ใช่ มากกว่าที่แล้ว แต่ว่างวดที่แล้วนะมาสองตัวงวดก่อนนั้นนะนะหกเจ็ดแปดนะมาด้วยกันสามตัวเลย
ครับ ครับ
วันนี้ปูก็เลยจับมาให้หนึ่งหกสามนะคะ ถ้าที่เห็นนะมันก็จะมาสุดเหล็ก แต่ว่าสุดเหล็กของเขานะมันเป็นแค่ล่างนะ
ครับ
แต่ว่าค่ะบ่แน่มันก็อาจจะลอยขึ้นบนก็ได้
ครับ
อาจจะขึ้นบนได้เนาะ
นะคะเพราะว่ามันก็ เคยมีนะคะ เคยเป็นนะคะท่านผู้ชม ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวเลขสรุปให้สำหรับผู้ใดที่งบหน่อยนะคะ ในโค้งสุดท้ายนะคะงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะมื้อนี้แอดมินล่ะค่ะ สั่งเตาน้ำโชคล่ะค่ะน้องมดนะคะ ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนพอกันไหมในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ